สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่เรียกได้ว่าอินเทนกันอยู่เลยนะครับผมตอนนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของบอลยูโรยังไงเลยครับแน่นอนล่ะบอลยูโรเนี่ยคือบอลที่ชาติยุโรปเนี่ยจะมาแข่งขันกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นสมาชิกที่จะเข้าร่วมด้วยเนี่ยนะครับก็จะมีแต่ประเทศในยุโรปถูกไหมในบางทีเนี่ยก็จะพูดกันถึงตัวเต็ง ซึ่งเรามักจะได้ยินข่าวกันมาเรื่อยๆเลยครับอันเนี้ยคลิปนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดูบอลก็ดูได้นะครับผมเพราะว่าหัวเรื่องก็บอกอยู่แล้วว่าเราจะพูดถึงประเทศฮอลแลนด์และก็เนเธอร์แลนด์นั่นเอง ซึ่งในคราวนี้เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยฮอลแลนด์เจออังกฤษฮอลแลนด์เจอฝรั่งเศส หรือในบางครั้งเนี่ยเราก็ได้ยินว่าเนเธอร์แลนด์เจออังกฤษเนเธอร์แลนด์เจอฝรั่งเศส แต่ทำไมเราไม่เคยเห็นเนเธอร์แลนด์มาเจอกับฮอลแลนด์เลยล่ะครับ แน่นอนละมันเป็นประเทศเดียวกันนั่นเอง แต่เอ้ยอังกฤษเนี่ยมันก็มีชื่อเดียว ฝรั่งเศสเนี่ยมันก็มีชื่อเดียวถูกไหมทำไมเนี่ยนะครับผมมันถึงมี 2 ชื่อได้อีฮอลแลนด์เนี่ยจะเป็นฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์กันแน่ แล้วชื่อไหนเนี่ยคือชื่อที่ถูกต้องด้วยนะครับ วันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบกันนั่นเอง มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับมาดูที่ชื่อแรกกันก่อนเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับผมมาจากคำว่าอะไรครับเนเธอร์ผสมกับตัวของ land นั่นเอง land เนี่ยแปลว่าพื้นดินถูกไหมแปลว่าพื้นที่เนี่ยนะครับ Nether เนี่ยแปลว่าต่ำนั่นเองนะครับผมซึ่ง Nether เองเนี่ยนะครับมักจะถูกใช้ในคำอื่นๆด้วยนั่นเอง เช่นอะไรครับผม Nether World นี่คืออะไร โลกที่อยู่ต่ำกว่า ซึ่งในคำคำนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแปลกันหมายถึงโลกใต้พิภพหรือนรกนั่นเองครับในเกม Minecraft เองเนี่ยก็ยังมี map Nether เลยถูกไหมครับ map นี้เนี่ยก็เป็นธีมแบบว่าเหมือนกับอยู่โลกใต้ดินเลย แล้วก็มีลาวา มีอะไรหมดเลย เพราะฉะนั้น Nether เนี่ยแปลว่าต่ำนะครับผมเอามารวมกับคำว่า land ก็กลายเป็นคำว่าดินแดนที่ต่ำยังไงนะครับเนเธอร์แลนด์นั่นเอง ซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับทำไมถึงถูกเอามาตั้งเป็นชื่อประเทศ ก็เพราะว่าฮอลแลนด์เนี่ยนะครับผมหรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยไอประเทศที่มันตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันมีสภาพภูมิประเทศที่ต่ำนั่นเองนะครับผมต่ำต่ำในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าคนจิตใจมันต่ำเหรอ หรือว่าคนประเทศอื่นจิตใจมันสูงไม่ใช่ มันหมายถึงว่าระดับไอพื้นดินเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำนะครับผมกว่าระดับของน้ำทะเลนั่นเองก็เลยเรียกว่าดินแดนที่มีลักษณะต่ำนั่นเองครับผมก็เลยเรียกกันมาว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเอง อันเนี้ยก็คงจะเข้าใจกันแล้ว และแน่นอนเลยครับพอเรียกมาอย่างนี้เนี่ยไอ้คำว่าเนเธอร์แลนด์เองอ่ะก็ได้ถูกนำมาใช้เป็นชื่อประเทศแถวนี้เลยจริงๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็กลายเป็นชื่อแบบ Official ไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าถามว่าฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์อันไหน Official นะครับคำตอบก็คือเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับผมเราก็จะต้องเรียกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับไม่ใช่ประเทศฮอลแลนด์โอเคอันเนี้ยเรารู้แล้วอย่างแรกเลย ชื่อแรกมาแล้วแล้วชื่อที่ 2 มันมาจากไหนกัน ถ้าบอกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นชื่อ Official แล้วทำไมถึงมีชื่อฮอลแลนด์มาได้ล่ะแล้วหลายๆคนเองอ่ะก็เข้าใจว่าฮอลแลนด์เป็นชื่อแบบ Official ด้วยซ้ำไปนะครับฮอลแลนด์เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วนะครับเป็นโซนโซนหนึ่งที่อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นแหละเรียกได้ว่าเหมือนเป็นมณฑลหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งทำไมถึงเรียกมาติดปากเหลือเกินเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพราะว่าฮอลแลนด์เนี่ยนะครับผมเป็น ถิ่นที่เรียกได้ว่าเลื่องชื่อด้านการค้าขายเป็นอย่างมากนะครับผมและในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมฮอลแลนด์เนี่ยก็เคยเป็นเจ้าโลกถูกไหมก็เรียกได้ว่าออกเดินทางไปทั่วโลกนะครับผมยิ่งออกไปไกลเนี่ยนะครับผมชื่อเสียงมันก็ยิ่งดังออกไปไกลนั่นเองและด้วยความที่ว่าฮอลแลนด์เนี่ยมันดังมากๆเลยนะครับผมคนก็เลยเรียกติดปากเนี่ยนะครับผมแทนที่จะเรียกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ครับก็ใช้ไอ้ถิ่นนั้นน่ะที่ฮอลแลนด์มันอยู่ตรงนั้นน่ะเรียกไปเลยว่าประเทศฮอลแลนด์นั่นเองเลยมีคำว่าชาวฮอลันดายังไงนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งที่มานั่นเองครับคือเรียกได้ว่าเป็นย่านที่ดังจนแบบว่าทุกคนมันเรียกติดปากกันหมดนั่นแหละแต่ชื่อจริงๆเนี่ยคือเนเธอร์แลนด์นะครับผมซึ่งแน่นอนแหละพอเรียกติดปากกันแบบนี้เนี่ยมันก็กระจายไปทั่วโลกไงมันก็เอาออกได้ยากนะครับปัจจุบันนี้ก็เลยมีคนเรียกฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยกันอยู่เป็นประจำนะครับผมซึ่งในไทยเองเนี่ยก็มักจะติดปากคำว่าฮอลแลนด์ซะด้วยซ้ำไปแต่ณปัจจุบันนี้จริงๆเนี่ยเนเธอร์แลนด์นะครับผมก็พยายามจะรณรงค์นะครับเพื่อให้มีคำเดียวก็คือเนเธอร์แลนด์นะครับผมจะได้ไม่ต้องสับสนกันนั่นเองซึ่งแน่นอนละวันนี้เราดูเนี่ยเราก็คงจะรู้กันแล้วว่าอ๋อจริงๆมันชื่อเนเธอร์แลนด์นะไม่ใช่ฮอลแลนด์ซึ่งผมเองเนี่ยก็เพิ่งรู้จากการมา research เรื่องคลิปนี้นั่นแหละไม่งั้นผมก็จะเข้าใจว่าฮอลแลนด์เนี่ยเป็นชื่อหลักมาโดยตลอดนะคือจริงๆเราเรียนมาแต่เด็กอ่ะเขาก็เรียกกันว่าฮอลแลนด์ถูกไหมในห้องเรียนที่ผมเรียนเองเขาก็เรียกว่าฮอลแลนด์มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มันมีคำว่าชาวฮอลันดาเข้ามาด้วยไงซึ่งชาวฮอลันดาเนี่ยก็หมายถึงชาวฮอลแลนด์ก็เลยคิดว่าอ๋องั้นมันต้องเป็นฮอลแลนด์แน่เลยที่เป็น official แต่ไปมาพอมาศึกษาจริงๆปรากฏว่าไม่ใช่นะครับผมซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับผมไม่ใช่แค่เกิดแค่ในแบบกรณีของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เองเท่านั้นแค่เรียกได้ว่าสำหรับฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยมันอาจจะดังที่สุดนั่นเองครับแต่อย่างแบบอันที่เกิดขึ้นได้แล้วคำพูดในภาษาท้องถิ่นกับสิ่งที่คนทั่วโลกเรียกมันต่างกันก็มีให้เห็นชัดเจนเลยอย่างเช่นประเทศเยอรมันอย่างเงี้ยนะครับผมคือจริงๆประเทศนี้เนี่ยชื่อว่าเยอรมนีนะครับผมซึ่งเราเขียนในไทยเองก็เยอรมนีถูกไหมเขียนในภาษาอังกฤษเองก็เหมือนกันนะครับผมเยอรมนีเขียนเหมือนกันเลยแบบว่าใช้ตัวสะกดออกเสียงอะไรเนี่ยเหมือนกันครับแต่ถ้าเราไปถามคนในประเทศเยอรมันเองเนี่ยนะครับผมเขาจะบอกว่าประเทศเขาชื่อ Deutschland นะครับผม Deutschland ก็คืออะไร Deutschland นะครับเขาเรียกประเทศตัวเองว่า Deutsch นั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็เลยมีชื่อว่า Deutsch ซึ่งแบบคำว่า Deutsch เองเนี่ยถ้าเขียนแบบว่าในภาษาอังกฤษอ๋อก็จะรู้ว่าจริงๆมันมาจากภาษาเยอรมันนั่นเองแล้วก็ยังมีกรณีอะไรคล้ายๆกับแบบนี้เกิดขึ้นอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมทั่วโลกเลยแต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเอ้ยมันเข้าใจผิดกันในวงกว้างหรือว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะชัดเจนเท่าในกรณีของฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์นะครับก็เลยวันนี้ยกเรื่องของฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์ให้ทุกคนฟังกันตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้ความรู้ทั่วไปเพิ่มกันแล้วเนาะก็วันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วล่ะคือเรื่องราวมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเลยก็แค่ชื่อของมณฑลฮอลแลนด์เนี่ยมันดังเหลือเกินนะครับจนคนเรียกมันเป็นประเทศไปเลยแต่จริงๆประเทศเนี่ยชื่อว่าเนเธอร์แลนด์ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ